รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้แมวพาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ ซึ่งแมวนะคะจะพาทุกๆท่านเลยค่ะ มาสัมผัสวิถีวัฒนธรรมของชาวไทยดำค่ะ ที่เดิมเคยตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เมืองเชียงขวาง บริเวณลุ่มแม่น้ำดำและแม่น้ำแดง ในเขตเวียดนามเหนือ ซึ่งปัจจุบันค่ะได้อพยพมาอยู่ที่บ้านนาป่าหนาดจังหวัดเลยแห่งนี้ค่ะ ศูนย์วัฒนธรรมไทยดำ บ้านนาป่าหนาด ตั้งอยู่ในเขตตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดเลยประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองมาก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
ข้ากว่า
สวัสดีค่ะ
ข้า
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ
กว่า
สวัสดีเด็กๆด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณพ่อเพชรค่ะ แล้วก็คุณแม่ต่อยค่ะ
ขั้นจะกว่าอาเรามีชื่อเพชรบองไพศาลเป็นเปียคนใต้นางบันนี้ ก็โซ จมต้นเอาดูดาดูดานที่ได้ไม่อยู่ไม่ยามวันนี้ก็บ่มีเชิงสั่ง หับตอนเนาะมีตุ่มหัวใจที่ได้
ฟังหัวใจไต้ดำเด้อจ้ะเด้อมีหัวใจไต้ดำมีสามห้องค่ะมีพ่อมีแม่มีลูกเด้อ คิดฮอดไต้ดำก็เบิ่งหัวใจเด้อจ้ะเด้อคิดฮอดไต้ดำก็หาระลึกถึงไต้ดำหัวใจสามห้องเด้อจ้ะ
มาถึงแล้วก็จะขอเรียนเชิญเข้าไปข้างในค่ะ
ตั้งกว่า
แล้วเราก็จะไปทำพิธี
ค่ะ
ทำขวัญนะคะทำขวัญ
ค่ะ
แบบไทยดำนะคะ เชิญ
ก็ไม่ก็ไม่
กับมือ
กำเมย
ก็ไม่ อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมของ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยดำของเราที่มีผู้มาเยี่ยมเยือนเราก็จะทำการผูกข้อต่อแขนให้มีทั้งสู่ขวัญทั้งแปลงขวัญทั้งทำขวัญอันนี้ถือว่ามาทำขวัญให้
ค่ะ
เพื่อ ต้อนรับเป็นกำลังใจเพื่อเป็นผูกมิตรผูกเป็นลูกเป็นหลานของไทยดำที่มาเยี่ยมเยียนนะที่เป็นหมอขวัญประจำหมู่บ้านของเราเอามือจับที่ผ้าข้าวนี้แล้วก็ เรียนเชิญหมอขวัญมือเดียวก็ได้มือเดียวก็ได้ครับ
เนี่ยค่ะ
เออมีเต็งน้ำต้มของแป้งน้ำแกงของเจ็บของแซ่บกินหวานเออเขาซะเบิ่มซะปานกินเจ็บเขาแอบน้อยกินอ่อนหวานมันเออว่ามากินเด้อน้องแมวเอ
อืม
มาเด้
้ย
มาเด้อ
อ
เออได
ขวัญเอ้ย
ข้าวขวัญ
้
อ่ำหมด
หมดเลยคะ
หมดเลย
กำเมย ซอดายอน <laughs> ขอบคุณค่ะ
สัญญาณ ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนอันนี้จะเป็น พิพิธภัณฑ์ที่เก็บของโบราณของเก่าแก่ไว้ก็แล้วกันนะบ้านเรือนของไทยดำก็จะเป็นแบบหลังเต่าเป็นแบบปัญญานะฮะ
อืม
เราสังเกตดูง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือยอดบนหลังคานะเขาเรียกหอกุดหอกุดก็คือจุดที่มันอยู่สูงสุดของบ้านอย่างเช่นเรือนหลังนี้ก็จะเป็นหอกุดแบบเจ้านายชั้นสูง ที่เป็นตระกูลของไทยดำตระกูลหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคอกุด
ตรงนี้ ขนาด
คอกุดจิมนะ
อันนี้สำหรับใครอะคะ
เป็นแบบท้องควายสำหรับทั่วๆไปเป็นแบบโบราณ
ประชาชนทั่วไป
ประชาชนทั่วไป
ค่ะ
เรือนของไทยดำก็จะมีบันไดสองข้าง
ค่ะ
ด้านโน้นผู้ชายขึ้นด้านนี้ผู้หญิงขึ้น
อ๋อค่ะ
สังเกตดูหลังบ้านหลังบ้านผู้หญิงขึ้น
เรา
อ๋อผู้หญิงต้องขึ้นหลังบ้าน
ผู้หญิงเราจะขึ้นหลังบ้าน
ทำไมอะคะเขามีข้อกำหนดหรือว่ามีกฎยังไงบ้างคะ
มีห้องผีเรือนอยู่ทางบันไดผู้ชาย
เขาไม่ให้ผู้หญิงเดินผ่าน
ห้ามผ่านผีเรือน
ห้องผีเรือน เราเป็นผู้หญิงเราต้องขึ้นด้านนี้นะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คุณพ่อเพชรไปด้านนู้นผู้ชายไป
ตอนนี้ค่ะเราก็ขึ้นมาอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่ต่อยค่ะสำหรับห้องแรกตรงนี้คือห้องอะไรคะ
ห้องแรกตรงนี้จะเป็นห้องผีเรือนผีเฮือนเอื่นว่ากะหล่อห้อง
ห้องบรรพบุรุษของเราที่เสียชีวิตไปแล้วก็จะเชิญวิญญาณของท่านมาอยู่ที่นี่แล้วเราก็กราบไหว้บูชาเซ่นไหว้ทุกห้าวัน
แต่เราไม่สามารถเข้าไปได้
ดูดูดูอยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
ค่ะผู้หญิงอย่างเราสองคนนะคะเดี๋ยวรอดูอยู่ด้านนอกค่ะ
เสร็จแล้วก็เชิญชมข้างในพิพิธภัณฑ์เลยเชิญค่ะ
ค่ะ โอเค โอ้โห
อันนี้ของที่เรา
ค่ะ
เดี๋ยว
รวบรวมไว้นะ
ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างก็สูญหายไปนะฮะ อันนี้เราก็เก็บไว้เลยจัดใส่เป็นห้องห้องห้องของของลูกชายของผู้ชาย
อื ม ค่ะข้างในนี้นะคะก็จะเก็บของเก่าแก่ไว้เป็นห้องสำหรับลูกชายนะคะค่ะอันนี้คืออะไรคะคุณพ่อเพชรคะ
ลูกชาย ค่ะ
นี่เป็น ที่นอนแบบที่นอนนะเนี่ยอย่างเงี้ยที่นอนเก่า
ที่นอน อ๋อ
ห้าชั่วอายุคนแล้ว
หลายร้อยปีเลยนะคะ
โอ้โห อันนี้อยู่มาหลายร้อยปีแล้วเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็น ปักลวดลายอะไรต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ไทยดำนะ
นะคะ แล้วห้องต่อไปล่ะคะพ่อเพชรขา
ห้องต่อไปเป็นห้องผู้หญิง
ห้องของลูกสาวมีความสำคัญยังไงบ้างคะคุณพ่อเพชรคะ
อันนี้ ผู้ก็ลูกผู้หญิงเขาก็จะจัดให้ห้องให้อยู่ก็มีเครื่องทอผ้าของผู้หญิงอะไรมีมะกรซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของผู้หญิง
ทอผ้า มาก่อน
ที่ไปเสี่ยงสาย
อ่าเสียงทาย
เสี่ยงทายเอาผัวนะ
อ๋อ อยากได้แฟนหล่อๆ
<laughs> สามี
เราใช้เรียกว่ามะกรนะคะเดี๋ยวไปโยนลอดห่วง
ค่ะ
ถ้าลอดผ่านก็จะสมความปรารถนา
จะสมความปรารถนา
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์
ค่ะ คุณพ่อเพชรค่ะ ห้องนี้ชื่อว่าห้องผีมด ค่ะ มีความสำคัญยังไงคะ
ห้องผีมดก็คือผีมดเป็นผีเอ่อผีดีเป็นเทวดานั่นแหละถ้าเราเจอเราก็
อื ม
เทวดาของไทยดำ
เมื่อก่อนใช้คำผีอย่างเดียว
อ๋อ เมื่อก่อนเรียกว่าผี
เป็นเทวดาเป็นเทพอ่ะ
แต่จริงๆก็คือเป็นเทวดาเป็นเทพ
เออเป็นเทพที่ในชุมชนเราจะมีหมอยา
ค่ะ ค่ะ
สมุนไพรและก็หมอมดที่
ค่ะ
รักษาทางจิตวิญญาณ
ค่ะ
เขาก็จะจัดหิ้งไว้หิ้งไว้
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้
เป็นที่อยู่ของผีมด
ผีมด
ค่ะ
หลังจากที่เราไปชมข้างบนพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะน้องแม่
ค่ะ
ค่ะแม่ก็จะพามาชมอีกจุดหนึ่งของที่นี่
ค่ะ
เป็นที่จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของชาวไทยดำ
ค่ะ
และอยากจะให้น้องแมวมาชมผ้าไทยดำของเรานะคะ
ค่ะ เป็นผ้าพื้นถิ่นไทยดำ
จะเป็นผ้า ใช่
โอ
จะเป็นผ้าท้อมือ
ค่ะ
ผ้าทอมือของเราก็จะมีหลายแบบชมเป็นผ้านางหาร
ค่ะ อันนี้เป็นผ้านางหาร
ผ้านางหารนะคะเป็นของผ้าพื้นเมืองของชาวไทยดำที่มีประวัติความเป็นมาส่วนประวัติยังไงก็จะให้แม่อิ๋วนะคะเป็นคนอธิบายนะคะนี่คือแม่อิ๋ว
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นมาของนางหารนี่ก็ยากลำบากมากค่ะกว่าจะได้มาเป็นผ้าผืนนี้ผ้าซิ่นนะคะ
ค่ะ
คนทอคนแรกก็เสียชีวิต
อ๋อ
แต่คนที่สองก็ไม่สำเร็จค่ะ
ไม่สำเร็จเหรอคะ
เสียชีวิตอีกคนที่สองนะคะ
อ
คนืที่สามก็ทอไปเรื่อยๆค่ะจนสำเร็จผ้าซิ่นนางหารผืนนี้ค่ะ
ม หนึ่งผืนใช้คนทอสามคนเสียชีวิตไปถึงสองคน
หนึ่งผืน สามคน เสียชีวิตไปสองคนคนที่สามก็สำเร็จเราก็จะไปถวายห้องผีบรรพบุรุษนะคะ
โอ้ ค่ะ อ๋อ นี่ก็คือที่มาของผ้านางหาร
คือที่มาที่ไปของทางอาหาร
แล้วชุดที่คุณแม่อิ๋วใส่ตอนนี้เป็นชุดแบบเต็มยศเลย
ชุด จากเต็มยศดั้งเดิมเลย
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
อันนี้จะเป็นผ้าเปียวเบาะค่ะ
ผ้าเปียวเบาะ
ผ้าเปียวเบาะสำหรับโพกผม
อ๋อ โพกผมนะคะ
อันนี้พันคอก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เป็นผืนแบบนี้นะ
ค่ะ
เราจะถ้าคนไหนไม่สะดวก
คล้องคอก็ได้เหมือนกัน แล้วตัวเสื้อล่ะคะ หนูเห็นว่ากระดุมแบบสวยมากๆ
อันนี้ก็กระดุมผีเสื้อค่ะ
โอ้ย แล้วก็เป็นผ้าถุงเนาะ มีสามชิ้นแบบนี้ อยากแต่งบ้างจังเลยค่ะแม่อิ๋วค่ะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแม่แต่งให้นะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตามคุณแม่ไปแต่งชุดแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราก็ใส่ผ้าเปี่ยวเบาะเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่คะผ้าโพกหัวเปี่ยวเบาะตรงนี้มีความหมายยังไงบ้างคะ
เราใส่แต่งตัวไทยดำจะเต็มชุดแบบนี้เลย
อ๋อ
ถ้าสมัยก่อนก็จะให้ไอ้ความเชื่อไทยดำนะจะให้แม่ฝ่ายผู้ชายแม่ผัวนะคะ
อ๋อเอาไว้ให้แม่ผัว
เอาไว้ให้แม่ผัว
ก็คือคุณแม่ของฝ่ายชายแล้วเมื่อสักครู่นี้แอบหลังไมค์คุณแม่บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามีฝีมือทอผ้าได้สวยสุดจะทำไมนะคะ
ใช่ คนนี้จะได้แต่งงานเร็ว
จะได้แต่งงานเร็วแปลว่ามีฝีมือ
มีฝีมืองานฝีมือน้องสุดยอด
ก็คือ คุณแม่คะมีคอร์สเร่งรัดในการทอผ้าไหมคะ
มีค่ะ
มี <laughs> ไปค่ะไปสอนหนูเลยค่ะ พร้อมกันเลยนะคะ
นับหนึ่งสองสามนะคะแล้วโยนเลยนะ
หนึ่ ง สองสามว้าวเข้า
สามเย้
The Destination.
การแบ่งปันหรือการให้คือวิถีชีวิตและพื้นฐานของสังคมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน บ้างแบ่งปันเวลา บางคนแบ่งปันความสุข หรือแม้แบ่งปันโอกาส และยังมีการแบ่งปันที่คนให้ไม่รู้ตัว
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
สลากกินแบ่งรัฐบาลทุกใบล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปัน เพื่อคุณภาพชีวิต เพื่อชุมชน เพื่อสังคม เราขอขอบคุณที่ให้โอกาสได้เป็นสะพานเชื่อมการแบ่งปันเหล่านี้ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
ตอนนี้ค่ะเมาก็แต่งตัวแบบสาวไทยดำพร้อมแล้วมาหาคุณแม่ต่อยค่ะ คุณแม่ต่อยค่ะจะพาเมาไปทำกิจกรรมอะไรต่อคะ
เป็นคนสวยแล้วต้องมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่มาที่ไทยดำเราพลาดไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะโอเค
เป็นกิจกรรมของไทยดำจะมีเซปางกับฟ้อนแคนมาไทยดำต้องได้ ทำกิจกรรมกิจกรรมนี้ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ไปทำกิจกรรมแซปังแล้วก็ฟ้อนแคนแล้วคุณแม่ต้อยค่ะตอนนี้คุณแม่จะพาหนูมาทำอะไรต่อคะ
จ๊ะ อ่ามาทำกิจกรรมการละเล่นของชาวไทยดำนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการโยนมะกรนะคะโยนมะกรมะกรตัวนี้
โยนมะกร ไหนเด็กๆคะโชว์หน่อยค่ะ
ยกโชว์มะกรหน่อย
ไม้ที่หนูถืออยู่เรียกว่าอะไรนะคะ
ไม้แจงแจค่ะ
ไม้แจงแจ๊ะพี่เรียกถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะโอเคคุณแม่ค่ะอันนี้เนี่ยเรียกว่าลูกมะกร
ใช่ค่ะ
ทำมาจากอะไรคะ
ข้างในนี้นะคะ มา มาเป็นเมล็ดนุ่น
เมล็ดนุ่น
ค่ะเมล็ดนุ่นแล้วก็
อ๋อ
เมล็ดมะขาม
เมล็ดมะขาม
เพื่อว่าโยนไปแล้วจะไม่ให้เจ็บ โดนกันจะไม่ให้เจ็บ
โดนกันแล้วจะไม่เจ็บนะคะใส่เมล็ดมะขามแล้วก็เมล็ดนุ่น
อ่าไม่เจ็บโยนโดน ค่ะอันนี้ก็ ค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าค่ะ
ค่ะ
ผ้าบ้านเราก็ทำให้มันมีสีสันสวยงาม
อ่า
อ่า แล้วก็มี
ชายห้อยมีพู่นะคะแล้วก็อันนี้หาง
ค่ะค่ะเพื่อจะ ค่ะ เพื่อจะอธิษฐานก่อนจะโยนต้องอธิษฐานก่อน
ก่อนอื่นเลยนะคะเมาก็ต้องขออธิษฐานค่ะขอให้คุณผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมอยู่ทุกๆท่านเลยค่ะมีความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงและถูกสลากโชคดีกันทุกๆคนเลยค่ะสาธุโอเค
อ่า โยนอย่างนี้นะคะวิธีการโยนสาธิต
อ่า ค่ะ
อย่างนี้ก่อน
โอ้แล้วหมุนอย่างนี้เลยเหรอะคะ
หมุนอย่างนี้ค่ะ
พร้อมกันเลยนะคะ
นับหนึ่งสองสามนะคะ
หนึ่
แล้วโยนเลยนะ
งสอง
สามเย้
สามว้าวเข้าว้าวเข้าเข้าแล้วค่ะเย้แปลว่าคุณผู้ชมทุกคนนะคะจะต้องโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ถูกสลากแน่นอนค่ะและอีกหนึ่งการละเล่นนะคะก็คือแจงแจ๊ะค่ะตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆนะคะลองเดินให้ดูแล้วก็ให้น้องสอนพี่นิดนึงขั้นตอนแรกต้องทำยังไงคะลูกก็คือขึ้นไปยืนเลยใช่ไหมอ่ะขึ้นเลยค่ะพร้อมไหมอ่ะพร้อมแล้วเดินค่ะได้ไหมคะได้นิดโอเคโอ้เก่งจังเลยเย้จริงๆแล้วแมวไปลองมาแล้วค่ะแต่ว่าไม่รอดนะคะยืนได้อย่างเดียวแต่เดินไม่ไหวนะคะ
หลังจากทำกิจกรรมมาแล้วเหนื่อยหรือเปล่าคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะสนุกมากๆเลยค่ะแม่ค่ะ
ไม่เหนื่อย จะมีเมนูอาหารแนะนำวันนี้
ค่ะอันนี้คือมื้อกลางวันที่แม่เตรียมเอาไว้ให้แมวเหรอคะ
มื้อกลางวัน ใช่แล้ว
โหน่าทานมากเลยเมนูเด็ดคืออะไรคะคุณแม่คะ
เมนูเด็ดคือตัวนี้
อันนี้มีชื่อว่า
จุบผัก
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 จุบผักก็คือจุบผัก
จุบผัก
อ๋อ
จะมีมะเขือพวง แล้วก็เห็ด
ค่ะ
แล้วก็ถั่วฝักยาว เอามานึ่ง แล้วก็คลุกๆๆใส่กับข่า แล้วก็พริกป่น
ค่ะ
ต้นหอม จะเป็นอาหารที่ คนมาที่ไทดำต้องได้กิน
อืมเป็นอาหารแนะนำขึ้นชื่อ
แนะนำขึ้นชื่อ
เด็ดสุดเลยเมนูนี้อันนี้คือ
อันนี้จุบไก่
จุบไก่
จุบไก่เป็นไก่บ้านนะคะ
อ๋อค่ะ
ไก่บ้านมาต้ม
อื
มันเป็นน้ำซุปแล้วก็ตำขิงสดใส่
ม อ๋อใส่ขิง
ต้นหอม อันนี้ไม่มีปลาร้าต่อไปก็
แล้วเมนูต่อไปค่ะ
เจียวปลา
น้ำพริก
ค่ะ
อ๋อ
เรียกว่าเจียวเจียวปลา
เจียวปลา <laughs> เมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปก็เป็นส้มตำค่ะขาดไม่ได้
ส้มตำ
ส้มตำก็รู้อยู่เนาะมีอะไรประกอบเนาะทานไหมคะ
อืม ค่ะ ทานค่ะอันนี้เผ็ดมากไหมคะเพราะว่า
โอเค เผ็ดมากค่ะ ที่นี่ทานเผ็ดมากคนไทดำเชื่อว่าถ้าทานเผ็ดแล้วเอ่อเราจะมีกำลังออกเหมือนการออกกำลังกายเหงื่อออก
เหมือนกับได้ออกกำลังกายอ๋อได้เหงื่อออกสุขภาพแข็งแรง
ค่ะสุขภาพแข็งแรง
โอ้โหอาหารเยอะมากๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวมาค่ะคุณแม่คะแล้วถ้าเกิดไม่ทานเผ็ดอย่างเงี้ยเราสามารถขอลดแบบความเผ็ดได้ไหมคะ
ได้ค่ะนักท่องเที่ยวสามารถจองที่มาจะทานเลยไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืม อ๋อต้องทำจองล่วงหน้ากี่วันคะ
ต้องจองล่วงหน้าใช่ อ่าอย่างน้อยหนึ่งวัน
อย่างน้อยหนึ่งวันโอ้โหน่าทานทุกอย่างเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาขออนุญาตชิมก่อนนะคะคุณแม่ต่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเมนูเด็ดของคุณแม่ต่อยเลยนะคะนี่จุบผักลองชิมเลยนะคะ หืมได้กลิ่นค่ะแบบเต็มเต็มคำแล้วมีความหอมน้ำพริกนะคะหืมอร่อยค่ะเมนูต่อไปค่ะจุบไก่ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ เห็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวน้ำซุปเนี่ยหอมไก่มากๆนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดกำลังดีค่ะ แล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆนะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งเมนูค่ะ ส้มตำปลาร้าค่ะ โอ้โห ส้มตำดีมากๆเลยค่ะ ตัวเส้นมะละกอนะคะ แบบมีความกรอบมาก แล้วก็ปลาร้าเนี่ยหอมนัวสุดๆเลย หอมมาก ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ คุณแม่ต้อยฝากบอกมาว่าเราจะเสิร์ฟเป็นขันโตกแบบนี้ค่ะ มีราคาต่อหนึ่งท่านนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทสำหรับหน้าตาแบบนี้ค่ะ เมนูอาหารที่แมวได้ทานอยู่แบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ นั่งทานนะคะได้ทั้งหมด หก ท่านค่ะ แล้วก็เติมได้แบบไม่อั้นเลยนะคะ นี่คือราคาต่อหัวค่ะ แล้วอร่อยมากๆเลย ตอนนี้ขออนุญาตมาชิมเมนูส้มตำปลาร้าต่อเลยนะคะ นัวสุดๆไปเลยค่ะ
เฮ็ดจันคือผู้เอ็ดนั่นดอก
อ๋อ ผู้เฮ็ด หมายถึงหนูสวย อุ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
The Destination.
สวัสดีแฟนๆ รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ แม้วขอเป็นตัวแทนรายการนะคะ ส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกๆท่านเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง แล้วเราก็จะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมเพื่อที่จะเฝ้าระวังด้วย ขอส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยค่ะ
ก็เนยก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกท่านนะคะ ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่มีกำลังทรัพย์หรือว่ามีสิ่งของที่อยากจะช่วยเหลือแล้วก็บริจาคนะคะ สามารถช่วยเหลือแล้วก็ support ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ และเราจะผ่านพ้นไปด้วยกันค่ะ
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
หลังจากที่เราได้ไปทานของอร่อยกันแล้วนะคะ ตอนนี้มีแฮงพร้อมเรียบร้อยแล้วละค่ะ ก็เลยจะต้องมาทำกิจกรรม แล้วก็ตอนนี้ค่ะแมวอยู่กับคุณยายแอด คุณยายแอดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายแอดจะพาแมวมาทำหัวใจไทยดำ แล้วก็มาทำตุ้มนก
จ้ะ
ตุ้มหนูเรียกถูกไหมคะ
จ้ะ ใช่
อ๋อ อันไหนคือหัวใจไทยดำนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหัวใจไทยดำค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เป็น นี่ก็จะเป็นหัวใจพ่อแม่ลูก
พ่อแม่แล้วด้านล่างเป็นลูกนะคะ ก็ติดให้แมวตอนที่แมวเดินเข้ามาตอนแรกอ๋อ
อืม
เอาไว้ต้อนรับนะคะ
ใช่
แล้วตุ้มนกตุ้มหนูคืออันไหนคะ คุณยายแอดคะ
อันนี้ค่ะนี่จะเป็นบ้านแห่งเทพเจ้าของไทยดำเรา
บ้านแห่งเทพเจ้าอืม
จ้ะเป็นบ้านผีมด
บ้านผีมด
ที่รักษาพวกเราให้อยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยค่ะ
อ่า รักษาทางจิตวิญญาณ
นี่ก็จะเป็นจ้ะอันนี้ก็จะเป็นกองเงินกองทองนะเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เออแต่ก่อนจะเป็นตุ้มหนูนี่อันนี้จะเป็นบ้านนก
อันนี้เป็นบ้านนกนะคะ
จ้ะบ้านนกเขาจะเปิดไว้อย่างนี้จ้ะ
อ๋อ
นี่ก็เป็นหัวใจ
ค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้คุณยายแอดจะมาสอนแมวทำตัวไหนคะ
หัวใจค่ะ
หัวใจไทยดำนะคะ
จ้ะ
แบบนี้ค่ะ เริ่มต้นจากอุปกรณ์อะไรก่อนคะ อันไหนก่อนเอ่ย
จะเป็นไม้นี่มีไม้สองอันอย่างนี้จับไม้
อ๋อ ค่ะ จับไม้คู่กัน
คู่กันอย่างนี้นี่ก็ต้องพันพันพันอย่างนี้แล้วก็ขี้ออกอย่างนี้
ค่ะ อื ม อ๋อ แล้วก็เหมือนหันเป็นกากบาท
นะ เออเอา
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่
ยัดจันเหรอยัดจันเหรอ
ยาจันแปลว่าทำสวยแล้วอ๋อ
ยัดจันคือผู้เอ็ดเหรอ
ผู้เฮ็ด
อืม
หมายถึงหนูสวยอุ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
สวยมากๆเลยค่ะฝีมือหนูเองขอบคุณคุณยายค่ะ
อืม จ้า ขอบคุณหนูมาก
คุณยายน่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้ค่ะเราก็ได้มาอยู่กันที่บ้านนาป่าหนาดนะคะบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำค่ะได้มาเรียนรู้วิถีชุมชนศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะคะต้องบอกว่าโอ้โหสนุกมากๆเลยค่ะและแม้ยังได้รับทราบมาว่าที่นี่เนี่ยได้รับการสนับสนุนนะคะจากหน่วยงานด้วยนั่นก็คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะเขามาช่วยเหลืออะไรเราบ้างคะ
เริ่มแรกก็เอ่อเราก็ได้เข้าสู่โครงการ เสร็จแล้วก็จะมีทางสำนักงานส่ง
สลากกินแบ่งรัฐบาล
เจ้าหน้าที่มาสำรวจ
อ๋อส่งคนมาสำรวจก่อน
มาสำรวจดูก่อน สำรวจก่อนว่าเอ่ออยู่ยังไงมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไร
อื
เสร็จแล้วก็พัฒนาบุคลากรให้ความรู้นะเกี่ยวกับการให้
ม อืม
ท่องเที่ยว
บริการนักท่องเที่ยว ผลิตสินค้าของที่ระลึกการบรรจุหีบห่อการแพ็กกิ้งต่างๆทำป้ายต่างๆนะป้ายประชาสัมพันธ์เพื่อให้ความรู้เป็นแผ่นความรู้ที่อยู่ติดตามนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ
ทางเราก็ขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมากนะคะที่มาให้การสนับสนุนขอบคุณค่ะสวัสดีย้อน
สตอไดยอ น แล้วก็ตอนนี้ค่ะอยากจะให้นะคะคุณพ่อเพชรเชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะแล้วก็แฟนๆรายการนะคะมาเยี่ยมชมที่นี่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับไทยดำมีวัฒนธรรมที่ล้ำค่าและก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะมาดูวัฒนธรรมที่เป็นดั้งเดิมของไทยแท้ๆเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ได้ พอสมควรเราก็จะได้มีกิจกรรมสนุกสนานนะตรงนี้ได้ความรู้แล้วก็ได้บันเทิงด้วย
อยากเชิญชวนนะคะมาเที่ยวที่ชุมชนไทยดำของเรานะคะหรือจะดูทางติดต่อได้ทางเพจบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำนะคะ
ก็ผ่านทาง Facebook Fanpage ของบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำได้เลยนะคะมีช่องทางติดต่อมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่ติดต่อผ่านเพจบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำได้เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะคุณพ่อเพชรนะคะแล้วก็คุณแม่ต่อยมากๆรวมถึงทุกๆคนค่ะของหมู่บ้านไทยดำมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สตอไดยอ
สวัสดีย้อน
น บ้านนาป่าหนาดหมู่บ้านวัฒนธรรมไทยดำแห่งเดียวในภาคอีสานชุมชนที่มีเรื่องราวทางวัฒนธรรมและประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปแต่ชาวไทยดำบ้านนาป่าหนาดยังคงยึดถือขนบธรรมเนียมจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเลยค่ะวันนี้ได้มาสัมผัสรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะและที่สำคัญต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สนับสนุนชุมชนที่ได้เข้าร่วมในโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมเปิดมาชมรายการไม่ทันตั้งแต่ช่วงต้น หรืออยากกลับไปชมความประทับใจย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ค่ะ ผ่านแฟนเพจของ The Destination ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติชม แล้วก็แนะนำสถานที่ที่คุณผู้ชมอยากไปเที่ยวกันด้วยนะคะ และกลับมาพบกับรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางได้ใหม่ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
The Destination.